EP 17 สรุปหนังสือ Gone Fishing with Buffett นั่งตกปลากับบัฟเฟตต์ของฌอน เชีย หนังสือได้ถ่ายทอดแนวคิดการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ผ่านบทสนทนาจำลองเสมือนการนั่งตกปลาร่วมกันเน้นการลงทุนแบบเข้าใจง่าย และใช้ได้จริง โดยเปรียบการลงทุนเหมือนการตกปลาต้องรู้จักเลือกบ่อเลือกเหยื่อ และรอเวลาอย่างอดทน สาระสำคัญหนังสือ ได้แก่ 1. การลงทุนไม่ใช่เรื่องซับซ้อนหากเข้าใจหลักการพื้นฐาน 2. ลงทุนในธุรกิจที่เข้าใจจริง และมีคุณค่าพื้นฐานแข็งแรง 3. อดทนรอคอยโอกาสเหมือนการตกปลาไม่ต้องรีบซื้อขายบ่อยๆ 4. เลือกลงทุนในบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวและทีมบริหารซื่อสัตย์ 5. กระจายความเสี่ยงอย่างมีเหตุผลแต่ไม่จำเป็นต้องถือหุ้นจำนวนมากเกินไป 6. การลงทุนคือการคิดระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น ข้อคิดหลักหนังสือคือนักลงทุนควรมองหุ้นเหมือนการเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ เลือกอย่างชาญฉลาดอดทนถือครอง และให้เวลาเป็นตัวสร้างผลตอบแทนทบต้น สำหรับผู้ฟังที่ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดบทสรุปความรู้สาระสำคัญในเรื่องต่างๆใน EP ถัดไป Inspiration Channel ขอบคุณครับ